สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วสำหรับปีการศึกษา 2564 นี่ก็เป็นปีการศึกษาสุดท้ายแล้วที่พวกเราจะได้เจอกันนะคะยังไงก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้เจอกับครูไม่ได้มาสอนวิชาภาษาไทยเป็นไงการแต่งตัวให้เกียรติพวกเรานะเสื้อต้องคอปกให้เรียบร้อยนะคะ ปีนี้ไม่ได้เจอกับครูในรายวิชาภาษาไทยแต่เราเจอกันในรายวิชาห้องสมุด นะคะเป็นวิชาที่แบบเรียน ชิลๆง่ายๆสบายๆแต่เน้นแฝงด้วยความรู้ แล้วก็ขอให้ พวกเราตั้งใจเก็บเกี่ยวเอาความรู้ที่ครูตั้งใจจะมอบให้นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเราต้องได้นำไปใช้ในอนาคตแน่นอน คงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมากนะคะเพราะว่า รู้จักกันดีในฐานะครูภาษาไทยที่สวยที่สุดใน มัธยม ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะนักเรียนเพราะว่า เราจำลองสถานการณ์จริงเนาะที่มีเสียงรบกวนเสียงไก่เสียงหมาเสียงแมวเสียงนก มันเป็นวิถีชีวิตนะคะก็สำหรับในปีการศึกษานี้นะคะเราเจอกันในรายวิชาห้องสมุดเจอกันอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะมีการตัดเกรดด้วยเพราะฉะนั้นถึงครูจะบอกว่าเป็นวิชาที่ง่ายๆชิวๆแต่ว่าเวลาครูมอบหมายงานให้ก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำงานส่งให้พร้อมเพรียงเรียบร้อยนะคะ เป็นไงเสียงไก่ ห้องสมุดในฝันของนักเรียนเป็นอย่างไร แต่ว่าห้องสมุดเราที่เห็นในปัจจุบันเนาะเนื่องจากอาคารสถานที่เรายังไม่เพียงพอ นะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายน้องป.3 ไปเรียนที่ห้องสมุดในปัจจุบันก่อน นะคะก็ถามนักเรียนก่อนว่าห้องสมุดในฝันของนักเรียนเป็นอย่างไร เป็นแบบนี้หรือเปล่า มีกี่ชั้นเนี่ยคะหนังสือไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเล่มนะคะ หรือเป็นแบบนี้ อันนี้คือห้องสมุด แอดมอนด์แอบบีที่ออสเตรียนะคะ ติดอันดับ เป็นไงอยู่กับธรรมชาติติดอันดับ10ห้องสมุดที่สวยที่สุดในโลกนะคะหรือจะแบบนี้ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะห้องสมุดจอร์จพีบอดี้ นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้นี่คือห้องสมุดโบราณ เพราะว่ามีโซ่ล่ามไว้สมัยก่อนหนังสือคือสมบัติล้ำค่ามากค่ะ มันหายากเนาะการระบบการพิมพ์มันยังไม่มี เพราะฉะนั้นการที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งได้เขียนด้วย มือนะคะนักเรียนไม่มีการตีพิมพ์นะสมัยก่อนนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตำราเล่มหนึ่งได้อะค่ะเดี๋ยวครูขอเลื่อนกล้องแป๊บนึง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดเป็นตำราเล่มหนึ่งได้ตำราเล่มนั้นจึงมีคุณค่ามาก นะคะเพราะว่าเขียนด้วยมือใช้เวลานานนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้าห้องสมุดเนี่ยก็จะต้องมีโซ่ล่ามไว้เพื่อไม่ให้ออกข้างนอกป้องกันการ สูญหายนะคะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้อ่านต่อซึ่งปัจจุบันห้องสมุดเหล่านี้ก็ยังมีนะสมุด ห้องสมุดโบสวิมเบิร์น นะคะมีหลายที่ด้วยไม่ใช่แค่ที่วิมเบิร์นนะคะ หรือแบบนี้ร้อนๆมหาวิทยาลัยบางที่บางแห่งนะคะก็ ยังห้องสมุดก็ยังเก่าๆอยู่ล็อกชั้นหนังสือก็จะเยอะมาก นะคะเวลาพวกครูไปอ่านดึกๆตอนกลางคืนค่ำๆก็จะแอบร้อนๆหน่อยนะคะ เป็นไงห้องสมุดในฝันพวกเราเป็นแบบที่ครูไล่มาหรือเปล่าหลายคนกำลังจะคิดสิ่งที่อะไรนะสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงใช่ไหมคะ อ่ะมา แต่สุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าห้องสมุดจะเป็นแบบไหนจะมีลักษณะใหญ่เล็ก แบบ สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ตามนะคะแต่ว่า ความสำคัญของห้องสมุดนะคะก็คือ แหล่งรวมขุมทรัพย์แห่งความรู้ หรือแหล่งรวมสรรพวิทยาสัพพะแปลว่าทั้งปวง ความรู้วิทยาแปลว่าความรู้สรรพวิทยาจึงหมายถึงความรู้ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ และมีข้อคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยนักเรียนหลายคนสงสัยรวมถึงตัวครูเองก็เคยสงสัยว่า ครูคะ เรียกห้องสมุดแต่ทำไม มีแต่หนังสือไม่เห็นมีสมุดเลย ใช่ไหมคะเพราะสมุดความหมายของนักเรียนคือที่เป็นเล่มๆมีเส้นๆไว้สำหรับบันทึกใช่ไหมมีคำตอบค่ะ อ่านไม่ทันจะสรุปให้ฟังง่ายๆเพราะการเขียนหนังสือของคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยนะคะจะใช้วิธีการจานจอจานสระอารอเรือจานแปลว่าการเขียน จะใช้วิธีการจานลงใบลาน ไม่ว่าจะเป็นตำรายาต่างๆตำราอาหารบทสวดนิทานสมัยก่อนจานใส่ใบลานค่ะ จานใส่ใบลานก็มีการรวบรวมมาผูกมาพับพับพับแล้วก็ผูกเพราะฉะนั้นแต่ละเล่มจะเรียกว่าผูก สมุดไทยอะไรเงี้ยค่ะใบลานนั้นเมื่อนำมาผูกเป็นเล่มแล้วจะเรียกว่าสมุดไทย นะคะแล้วก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ในห้อง ก็จะเรียกว่าห้องสมุด นักเรียนถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเรื่อง บุพเพสันนิวาส ห้องสมุดนะคะที่จะมีฉาก พ่อของพระเอกมีห้องสมุดนะคะหรือว่าฉากที่พระเอกเองเขียน นะคะเขียนใบลานจานใบลานนะคะทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีมันเข้ามานะคะจากเดิมที่การเขียนหนังสือเนี่ยที่จะต้องจานลงใบลานอย่างเดียวมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นก็เลยเปลี่ยนจากการเขียนมาเป็นการพิมพ์นะคะ พิมพ์แทนเป็นหนังสือแทนสมุดไทยแล้วก็เก็บไว้ในห้องสมุดเช่นเดียวกัน มีหนังสือเข้ามาแทนแต่ก็ยังคงเรียกว่าห้องสมุดเหมือนเดิม มันเปลี่ยนยากค่ะเพราะว่าเราเรียกมาตั้งแต่โบราณกาล รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นของปู่ของย่าของปู่ของย่าเขาก็เรียกห้องสมุดมา ก็เลย ปัจจุบันก็เรียกห้องสมุดนะที่มาเพราะอย่างนี้เพราะแต่เดิมเนี่ย การทำหนังสือต้องเขียนลงสมุดไทย เป็นไงไก่เขารับฟังนะฟังกับเราด้วยนะคะต่อไป ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับห้องสมุด ห้องสมุดตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า library L I B R A R Y library ซึ่งมาจากภาษาละตินแปลว่า หนังสือใช่ไหมคะทรัพยากรในห้องสมุดก็จะถ้าเป็นห้องสมุดที่ใหญ่หน่อยนะคะ เอาเปรียบเทียบให้เห็นง่าย ห้องสมุดระดับมหาวิทยาลัยเขาจะมีทั้งหนังสือ วารสาร วิจัย หนังสือพิมพ์ แม้แต่พวก VCD CD เทปพวกนี้ค่ะจัดว่าเป็นทรัพยากรในห้องสมุด หรือพวกลูกโลกจำลองนะคะ เครื่องมือต่างๆ ก็จัดว่าถ้ามันอยู่ในห้องสมุดเขาก็จัดว่าเป็นทรัพยากรในห้องสมุดนะคะกฤตภาคกฤตภาคเดี๋ยวให้ไปหาความหมายมาว่ากฤตภาคคืออะไรนะคะผู้ดูแลห้องสมุดถ้าหลักๆเลยเนี่ยที่จำเป็นและสำคัญที่สุดต้องมีบรรณารักษ์ บรรณารักษ์คือ ครูหรือเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้เกี่ยวกับดูแลการบริหารจัดการเกี่ยวกับห้องสมุด นักเรียนคะเราเปรียบเทียบห้องสมุดใหญ่ๆหนังสือมันหลายพันหลายร้อยเล่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการจัดหมวดหมู่ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์เนี่ยจะเป็นผู้จัดคอยจัดหมวดหมู่หนังสือว่าหนังสือเรื่องนี้ควรจัดอยู่หมวดไหนเดี๋ยวเราจะได้พูดในคาบต่อไปนะคะไปหาความรู้มาก่อนก็ได้นะคะการจัดหมวดหนังสือนะคะบรรณารักษ์คือเจ้าหน้าที่คือมันก็จะมีครูนะคะครูบางท่านที่จบเอกบรรณารักษ์มา ก็จะดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับห้องสมุดหรือมีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์นะคะเพราะฉะนั้นบุคคลที่สำคัญที่ต้องดูแลห้องสมุดเลยก็คือบรรณารักษ์ถามว่าครูเนี่ยครู Threeranuch เนี่ยดูแลได้ไหม ความรู้เราในเรื่องของการจัดการบริหารห้องสมุดก็ยังคงไม่มากพอของเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์หรือครูบรรณารักษ์เพราะเขาเรียนมาโดยตรงนะคะเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับการจัดบริหารห้องสมุดโดยตรงนะคะต่อไปขอโทษห้องสมุดคืออะไรห้องสมุดคือแหล่งสารนิเทศบริการทรัพยากรสารนิเทศในรูปแบบต่างๆอย่างที่บอกอาจจะเป็นหนังสือวารสารหนังสือพิมพ์ DVD VCD นะคะก็เป็นแหล่งรวมความรู้ให้พวกเราได้ศึกษากันค่ะเรามาดูวัตถุประสงค์ของห้องสมุดค่ะว่ามีไว้เพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรเรียงลำดับความสำคัญได้ดังนี้ 1. เพื่อการศึกษา 2. เพื่อให้ความรู้และข่าวสาร 3. เพื่อการค้นคว้าวิจัย 4. เพื่อความจรรโลงใจจรรโลงใจก็คือสบายใจค่ะมีความสุขนะคะและ 5. เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็เป็นสไลด์นี้จะเป็นหัวข้อที่อธิบายวัตถุประสงค์เมื่อกี้นะคะนักเรียนอยากอ่านเพิ่มเติมก็มาศึกษาที่สไลด์นี้ได้นะคะ ต่อไปประโยชน์ของห้องสมุดโอ้โหเรารู้เลยค่ะห้องสมุดคืออะไร บางคนบอกห้องสมุดคือที่ซุกหัวนอนของหนู <laughs> ใช่ไหมคะ ห้องสมุดคือ ที่แอบไป พบเจอกับเพื่อนๆนะคะเพราะบางคนเนี่ยนักเรียนที่ย้ายมาจากโรงเรียนที่อื่นบางที่เนาะที่มาจากโรงเรียน โรงเรียนใหญ่นะคะโรงเรียนมัธยมเนี่ยจะมีความพร้อมในเรื่องของห้องสมุดห้องสมุดก็จะใหญ่จัดเป็นหมวดหมู่นะคะมีโต๊ะให้นั่งสำหรับอ่านหนังสือแต่นักเรียนบางคนเนี่ยนะนี่ครูเจอมาเลยนะคะนักเรียนบางคนเนี่ยเข้าห้องสมุดแล้ว ไม่ค่อยมีมารยาทในการใช้ห้องสมุดเลยเข้าไปพูดคุยกันเสียงดังนั่นเป็นอะไรที่เสียมารยาทมากนะคะเพราะว่าห้องสมุดเข้าไปเพื่ออ่านหนังสือเพื่อค้นคว้าหาความรู้เนาะแต่พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปพูดคุยกันส่งเสียงดังใช่ไหมคะทีนี้มาดูประโยชน์ของห้องสมุดคืออะไรเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ต่างๆเป็นที่ที่ทุกคนสามารถหาความรู้ได้อย่างเสรีอยากรู้เรื่องไหนอยากดูหมวดอะไรเดินไปเลยค่ะ000เบ็ดเตล็ดทั่วไป100ปรัชญา200ศาสนาเดินไปเลยไปหาดูได้ช่วยปลูกฝังนิสัยรักการอ่านและการค้นคว้านะคะอย่าลืมว่าสมัยแต่ก่อน มันไม่มี Facebook ไม่มี Google ไม่มีเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาในสมัยก่อนถ้าอยากได้ความรู้อะไรค่ะ เข้าห้องสมุดอย่างเดียว แต่ทุกวันนี้ไม่รู้อะไรโทรศัพท์ใช่ไหมคะอยากรู้อะไรโทรศัพท์อันนี้อ่านว่าไงอ่านโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ ห้องสมุดช่วยส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะคะและช่วยให้ผู้ใช้มีความรู้ที่ทันสมัยอยู่เสมอคือเป็นการเปิดกว้างโลกทัศน์ให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอ องค์ประกอบของห้องสมุดมีชีวิตก็คือเป็นห้องสมุดที่ มีประสิทธิภาพอะค่ะหนึ่งด้านที่ตั้งควรอยู่ในบริเวณที่สัญจรไปมาเข้าใช้ได้ง่ายนะคะด้านอาคารสถานที่ ควรมีพื้นที่เพียงพอใช่ไหมคะถ้าโรงเรียนใหญ่หน่อยนักเรียนเยอะหน่อยห้องสมุดก็จะใหญ่นะคะแต่ถ้าใครมาจากโรงเรียนเล็กๆเนาะถ้าสังเกตเนาะห้องสมุดก็จะเล็กๆน่ารักเพียงแค่หนึ่งห้องเรียนก็สามารถจัดสรรได้ดีนะคะ ด้านการจัดบรรยากาศนะคะด้านครุภัณฑ์ผู้อุปกรณ์ด้านทรัพยากรสารสนเทศมีทั้งวัสดุตีพิมพ์และไม่ตีพิมพ์ตีพิมพ์ก็พวกอะไรหนังสือวารสารหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะไม่ตีพิมพ์ก็จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์บางโรงเรียนพร้อมหน่อยหรือว่าในมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมี อุปกรณ์ อะไรนะคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตพวกนี้ให้บริการนะคะด้านบุคลากรมีบรรณารักษ์ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการบริหารห้องสมุดคอยให้บริการนะคะนักเรียนอยากได้หนังสือเรื่องไหนหาไม่เจอก็มาถามบรรณารักษ์ได้นะคะ ด้านงบประมาณนะคะและด้านบริการและกิจกรรมเนาะบางที่บางโรงเรียนนะคะจะมีการจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดใช่ไหมมีการมาตอบคำถามเกี่ยวกับห้องสมุดการใช้ห้องสมุดหรือการแข่งขันเปิดพจนานุกรมนะคะ ทีนี้มาดูประเภทของห้องสมุดเดี๋ยวครูจะไปเร็วหน่อยนะคะ 1ห้องสมุดแห่งชาติหรือหอสมุดตัวนี้จะหลักๆเลยจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ รวบรวมหนังสือสิ่งพิมพ์ความรู้ทุกอย่างไว้ที่ห้องสมุดแห่งชาติ หรือหอสมุดแห่งชาติ ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสามารถยืมออนไลน์ได้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยแบบถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้แล้วหนังสือเล่มนี้มีอยู่ที่หอสมุดที่กรุงเทพเท่านั้น ก็ต้องนั่งรถเดินทางไปที่หอสมุดแห่งชาติ แต่ปัจจุบัน ครูว่าที่ครูเคยดูมานะคะ มีบริการให้ยืมออนไลน์ได้ อาจจะเฉพาะบางเล่มนะ บางเล่มที่สำคัญแบบมีน้อยอะค่ะ ตีพิมพ์มาน้อยก็ต้องไปยืมที่หอสมุดแห่งชาติเลยนะคะ ห้องสมุด ประชาชนก็จะมีอยู่ที่ทุกตำบลทุกอำเภอนะคะ ให้บริการ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะกศนค่ะ การศึกษานอกระบบ นักเรียนที่เรียนในการศึกษานอกระบบมหาเรียนกศนก็จะมาเรียนที่ห้องสมุดก็จะมีคุณครู ที่ดูแลเกี่ยวกับนักเรียน ที่เรียนกศนนะคะ คอยให้บริการ นะคะ ของมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยนะคะ บางแห่งส่วนมากในปัจจุบันสำหรับมหาวิทยาลัยจะเรียกว่าหอสมุดแล้ว เพราะมีการออกมาตั้งเองเป็นเอกเทศนะคะ ก็คือเป็นในส่วนให้บริการสำหรับ บริการยืมคืน หนังสือ หรือว่าพวกสารสนเทศต่างๆ โดยเฉพาะออกมาตั้งเป็นเอกเทศ เพราะฉะนั้นสำหรับมหาวิทยาลัยส่วนมากจะเรียกว่าหอสมุดนะคะ การให้บริการสำคัญประเด็นสำคัญเลย ของหอสมุดในมหาวิทยาลัยคือ ให้ความรู้เรื่องการวิจัยสำหรับนักศึกษา และ คณาจารย์ นะคะ อย่างเช่นของมหาวิทยาลัยบูรพาจะเรียกว่าสำนักหอสมุด เพราะออกมาตั้งเองเป็นเอกเทศเลยนะคะ ต่อไปห้องสมุดโรงเรียนก็มีเกือบทุกโรงเรียนทำไมครูถึงว่าเกือบทุกโรงเรียน เพราะว่าบางโรงเรียนที่ เขาไม่มีความพร้อมค่ะอาจจะในเรื่องไม่มีความพร้อมด้านสถานที่ ก็ไม่มีห้องสมุดโรงเรียน แต่ก็จะมีการจัดห้องสมุดในห้องเรียนเนาะเป็นมุมหนังสือเนาะที่ใคร บางคนอาจจะเคยเจอมาเป็นมุมหนังสือในห้องเรียนนะคะ ห้องสมุดโรงเรียนหลักๆเลยก็คือให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้นี่แหละนะคะมาค้นคว้า ความรู้ต่างๆที่เราต้องการที่เรายังไม่รู้นะคะและสุดท้ายประเภทสุดท้ายคือห้องสมุดเฉพาะก็คือเป็นห้องสมุดที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะนั้นๆเช่นมันจะมีห้องสมุด พฤกษศาสตร์ พฤกษศาสตร์พฤกษะมาจากคำว่าพฤกษา ที่แปลว่าเกี่ยวกับพืชต่างๆต้นไม้พันไม้ดอกไม้เกี่ยวกับพืชนะคะเพราะฉะนั้นห้องสมุดพฤกษศาสตร์เนี่ยจึงจะรวบรวมเกี่ยวกับหนังสือ หรือวิจัยที่เกี่ยวกับพวก ต้นไม้เกี่ยวกับพืชเท่านั้นนะคะ เช่นตัวอย่าง Liverpool City Library Liverpool City ก็คือเมืองลิเวอร์พูลนะคะ เป็นเมืองลิเวอร์พูลนะคะ ก็เป็นห้องสมุดที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเมืองนี้ทั้งหมดเลย เมืองนี้มีทั้งหมด มีประชากรทั้งหมดกี่คน เป็นชายกี่คน เป็นหญิงกี่คน ก่อตั้งมาแล้วกี่ปี ก็จะเป็นรวบรวมความรู้สำหรับเมืองลิเวอร์พูลโดยเฉพาะนะคะ นี่ก็คือประเภทของห้องสมุด ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ ให้นักเรียนลอกโจทย์ทำแบบตาทำแบบสไลด์นี้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกต้องลงในข้อความที่ถูกต้อง และทำเครื่องหมายผิดลงในข้อความที่ไม่ถูกต้อง แล้วแก้ข้อความที่ไม่ถูกต้องนั้นให้ถูกต้องนะคะเข้าใจนะ อย่างข้อหนึ่งห้องสมุดตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า librarian ถูกไหมนะคะ ถ้าถูกก็เขียนเครื่องหมายถูก ถ้าถูกก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เขียนลงไป เขียนลงสมุดลืมบอกใช้สมุดเล่มเล็กนะคะ ใช้สมุดเล่มเล็กถ้าใครดูจนถึงท้ายคลิปเนี่ยจะเข้าใจว่าครูให้ทำอะไร <laughs> ใช้สมุดเล่มเล็กนะคะข้อหนึ่งห้องสมุดตรงกับคำในภาษาอังกฤษคำว่า librarian ถูกไหม ถ้าถูกเราก็เขียนถูก ถ้าไม่ถูกเราก็กาเครื่องหมายผิด แล้วก็มาแก้ไขข้อความว่าที่ถูกต้องคืออะไรนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อเดี๋ยวช่วงท้ายคาบนักเรียนดูคลิปเสร็จเดี๋ยวครูจะแคปแบบฝึกหัดลงในใต้คอมเมนต์ให้โอเคนะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนม.3 ทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะส่งงานนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะถ้ามีเสียงรบกวนเสียงรอบตัวครูมารบกวนนักเรียนยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะก็จำลองสถานการณ์เหมือนเราเรียนในห้องเรียนที่มีเสียงก่อสร้างใช่ไหมคะมีเสียงคนคุยกันนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วสร้าง เดี๋ยวครูสร้างหรือส่งใต้คอมเมนต์ดีถ่ายรูปส่งในใต้คอมเมนต์ดีกว่าถ่ายรูปสมุดนั้นส่งในใต้คอมเมนต์นะคะ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณนักเรียนมากๆที่ชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับคาบนี้ครูไปแล้ว สวัสดีค่ะ